สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอพี่ตาแบบสมๆนะคะทุกคนเนาะ วันนี้จะพามากิน พามากินอ่ะกับแกล้มของฝรั่งนะทุกคนเนาะวันนี้เนาะมีองุ่นกับอันนี้เนื้อหมูแฮมเนาะ แล้วก็มียำสลัดสลัดมะเขือเทศอันนั้นนะ กับอุสนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็มะกอกดองนะคะทุกคนเนาะ มาพี่น้องวันนี้จะพามากินแซ่บกินนัวกับ Pitha in Sweden นะคะทุกคนเนาะจะแซ่บจะนัวก็อย่ามาดูเนาะแต่เรายังไม่ได้เป็นกับแกล้มหรือว่ากิ๊บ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 เก๋สไลเดอร์เนาะ เราจะขอชิมอันนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะสลัด อันนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ มะเขือเทศกับอันนี้ก่อนนะอุดก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ อร่อยไหมเนาะนี่ค่ะคำแรกเนาะ อืม มันก็อร่อยอยู่นะทุกคนเนาะ แต่ว่า เราต้องใส่เกลืออีกนิดเนี่ยมันก็ขาดเกลือไปหน่อยหนึ่งประมาณนี้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเอาเกลือมาเลยนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะทุกคนเนาะ สั้นๆมากเลยค่ะ สั้นจูเลยคลิปนี้สั้นจูมากเลย มาแซ่บมันโดด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อืม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพามากินแซ่บกินนัวนะคะทุกคน อันนี้อันนี้นี่นะคะกับแกล้มนะคะทุกคนเนาะ วันนี้จะพามากินแซ่บกินนัวกันนะคะทุกคนเพื่อนๆพี่ๆวันนี้มันเป็นวันชาติสวีเดนนะคะทุกคนเนาะ เราจะมากินแซ่บกินนัวกัน น่าทานไหมคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ พามากินแซ่บกินนัวค่ะแซ่บนัวแซ่บนัวค่ะทุกคนนะ อาหารฝรั่งค่ะวันนี้เนาะอาหารกับแกล้มฝรั่งค่ะทุกคนจ้า วันนี้พามากับแกล้มฝรั่งเนาะ แซ่บโนมโหฬารก็ว่ากันไป มาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของ Pitha in Sweden มากินด้วยกันนะคะทุกคน อาหารแซ่บๆค่ะ เห็นหน้ามั่งไม่เห็นหน้ามั่งนะทุกคนเนาะ อยู่ในครัวนี่แหละค่ะทุกคน ตอนทำ ไม่ได้ถ่ายค่ะทุกคนนะมาถ่ายตอนกินนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเนาะแบบคลิปแบบสั้นๆเนาะไม่ยาวมากนะทุกคนเนาะ คลิปสั้นๆสลัด เดี๋ยวเราไม่ได้นั่งกินโชว์แล้วเราแค่เอามาถ่ายทำให้ดูแล้วก็ชิมดูเดี๋ยวจะมี พระเอกมาค่ะทุกคนพระเอกจะกึ๊บสักหน่อยแต่เราเราจะลงกึ๊บลงในนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะทุกคนเนาะ ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะ Pitha in Sweden ค่ะสวัสดีค่ะ